ไลฟ์สดเหรอ
ไม่สดสดไม่ได้ นะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆนักข่าวบ้านนอกวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ พามาเที่ยวนะครับ ที่อ่างพักน้ำตอนบนลำตะคองหรือว่าเขายายเที่ยงนะครับ วันนี้ก็มาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่เห็นทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นกังหันลมยักษ์นะครับ แล้วก็จะเป็นทางด่วน แล้วก็หมู่บ้านคลองไผ่นะครับสำหรับแล้วก็ข้างหน้าตรงนู้นนะครับ ก็จะเป็น เขาวัดน้ำเมานะครับ ซึ่ง ตรงจุดนี้ก็จะเป็นวันธรรมดาก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ เดินทางมา พอสมควรเพราะเนื่องจากว่ายังเป็น วันธรรมดานะครับ นี่ก็จะเป็นสาวๆนะครับถ้ามาคนเดียวแสดงว่าเขาไม่มีแฟนแต่คนไหนมาคู่แบบเนี้ย ก็เขาเรียกว่า จากนู้นก็จะเป็นวัดเขายายเที่ยงนะครับ เขายายเที่ยงเหนือ เขายายเที่ยงใต้นะครับ ด้านล่างท่านผู้ชม นะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็น จุดชมวิววันนี้ผมเดินทางด้วยรถกอล์ฟนะครับรถกอล์ฟของทาง โรงไฟฟ้าลำตะคองนะครับ ที่ บริการให้เช่านะครับ เพราะเนื่องจากว่า เพื่อความสะดวกแล้วก็รวดเร็ว ถ้า สำหรับ ขาลุยก็จะใช้ปั่นจักรยานนะครับท่านผู้ชมนี่คือบรรยากาศโดยรอบ
มีสามล้อ
นะครับ
มีสามล้อ
แล้วก็มีสามล้อ นะครับ
นั่งเบียดกันนิดนึง
นะครับนี่คือบรรยากาศบริเวณที่อ่างพักน้ำตอนบนนะครับโรงไฟฟ้าสุขกับลำตะคองหรือว่าโรงไฟฟ้าชลภาวัฒนานะครับ ตำบลของไผ่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาครับอยู่กับนักข่าวบ้านนอกครับ